ครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ครับ มื้อนี้นี่มาโกสุมครับ เอานกมาฝึกครับ นี่นกไม้ครับ นกไม้บ่ทันได้ขันอยู่ แล้วก็เอาเพนียดนกขอดมาลองนำครับ สี่ด้านเด้ครับ เพนียดนกขอดสี่ด้าน ก็เลยเอามาลองเบิ่ง ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังแต๊บโลดเมื่อกี้นี่ สงสัยสิติดล่ะครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ สิเอาให้เบิ่ง สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่ง ได้แท้ๆ ได้ยินเสียงอยู่ สี่ด้านครับ นั่นเห็นว่า โอ้ ได้ตั้งสองตัวตัวนี้ ติดจังไหนกระดอกกระเดือนะครับ นี่ครับ สี่ด้าน เดี๋ยวสิเอาลงมาเบิ่ง อึ๊บ โอ้ย ติดทีละสองตัวพุ้น เดี๋ยวนะครับเด้อ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เพนียดสี่ด้านนะครับ เพนียดสี่ด้าน นกขอดนะครับ ก็บ่ได้เอาไปหยังดอกครับ ได้ลองเพนียดซื่อๆครับนี่ ลองเพนียดสี่ด้านของพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ โดยใช้ไม้ส้าวเด้ครับนี่ สูงๆก็ขึ้นได้ครับ ต่อไม้ส้าวเอา นี่ครับ ได้ติดสองตัว นี่ครับ ติดเทื่อเดียวสองตัวเลย นี่ครับ แน่นอนอีหลี ใส่ได้ ใส่ได้ เพนียดสี่ด้านของพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวสิใส่อีกครับ หาเทื่อมันได้ สิย้ายไปใส่ไสดี ให้รอนี่ละ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เจอกันใหม่ครับ คลิปต่อไป หาเทื่อมันได้อีกนะครับ เดี๋ยวขอปล่อยนกซะก่อนครับ ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ